สบายดีทุกคน มื้อนี้มาปิ้งเขียดเนาะ เขียดไปเยื้องคืนนี้ ก็ได้หลายเติบอยู่พอสมควร คาบหนึ่ง ตอนนี้ก็ฟ้าร้องเนาะ ฝนคือสิตกตอนแลง ตอนแลงนี่สิไปเยื้องอีก เยื้องอยู่แถวข้างหอเรานั่นแหละ มื้อนี้ปิ้งเขียด ตำบัก ตำบักหุ่ง เอ้อ ตำหมากแตง ว่าซื้อหมากถั่วแล้วบ่มีหมากถั่ว ก็เลยเอาหมากแตงมาแทน แซ่บแซ่บพี่น้อง แบบอยู่บ้านเราเลย ตอนนี้คืออยู่เวียดเนาะ สี่ได้อึ่งสามตัวเดี๋ยว อันนี้ ตอนนี้เราทำการอัดเนาะให้มัน ให้มันหุ่มนะ อ่าโอเค แล้วเราสิถ่ายอีกเทื่อหนึ่ง ตอนนี้เฮ็ดเมนูตำหมากแตงเนาะ ตำหมากแตง ปิ้งเขียดกับอึ่ง แซ่บๆงอนๆ อ้าวบ่มีปลาแดกวะนี่ ตาย ตอนนี้ตำเรากำลังสิแล้วแล้ว ว้าว ตอนนี้หิวเลย บ่ได้กิน อันนี้ข้าวเช้าข้าวเที่ยง สิข้าวแลงเด้อนี่สามโมงแล้ว ข้าวแลง อื้อหือโคตรอร่อย ขาดอย่างเดียวบ่มีน้ำตาล
เออบ่มีน้ำตาลซีมเนาะ ซีม
กินตามมี
พอแล้วเนาะ
อืม มันบ่มีน้ำตาลทำแล้ว
บ่มีน้ำตาล
นี่สำเร็จแล้ว
หนึ่งไข่
เดี๋ยวแล้วตอนนี้
อืมขอยอมเลย
ว้าว
โอ้คำเดียวเลยบ่ได้
ไข่